มาแกซอสน้ำปลารสๆอันนี้ฉันจะทำแบบ สำหรับที่หนึ่งเนาะสำหรับราดปลาตัวหนึ่งก็พอ เผื่อใครจะไปกินแบบนั้น อ่าน้ำตาลน้ำตาลนี่ต้องใช้น้ำตาลมะพร้าวแท้นะเขาจะหอม ตวงน้ำตาลไป สี่ช้อนโต๊ะสี่ช้อนกินข้าวหนึ่ง ประมาณนี้ สี่ช้อนกินข้าว แล้วก็น้ำปลา น้ำหอมตาทิพรส สี่เหมือนกัน สี่ช้อนกินข้าว แล้วก็ น้ำเปล่า หกหกช้อนโต๊ะหกช้อนกินข้าว ประมาณนี้ เสร็จแล้วเปิดเตาแก๊ส เปิดไฟกลางเคี่ยวไปให้ละลายทุกอย่างเข้ากันให้หมด ง่ายไม่ยากเลย แม่ๆเอาไปหัดทำกันได้เลยเลิศสูตรนี้บอกเลยว่าอร่อยมาก พอเข้ากันประมาณนี้เราก็จะเคี่ยวนางไปเรื่อยๆแกเคี่ยวไปเรื่อยๆเลยนะ เคี่ยวโดยใช้ไฟกลางค่อนอ่อนเคี่ยวไปให้นางเป็นแบบ เป็นเม็ดฟองละเอียดละเอียดเลยอ่ะถึงจะได้เนาะ พอนางเริ่มฟองละเอียดได้ประมาณนี้นี่ก็ยังหยาบอยู่นะ แต่อย่างนี้ก็ราดปลาได้แล้วนะมันก็จะเจิงๆถ้าใครอยากให้เหนียวกว่านี้ก็อีกหน่อย อ่ะเอาเป็นว่าฉันพอแล้วฉันเอาแค่นี้ เนี่ย เลิศเลิศพอแล้ว แล้วก็ใส่ถ้วยพักไว้ให้เย็น จะข้นๆเห็นไหมเดี๋ยวเขาเย็นแล้วเขาจะข้นกว่านี้สำหรับใครที่ชื่นชอบคลิปนี้นะก็สามารถที่กดบันทึกเอาไว้ในรายการโปรดนะแล้วถ้าใครอยากให้ทำเมนูอะไรสามารถคอมเมนต์เอาไว้ใต้คลิปเลยนะแก เลิศๆเนี่ยเอาไปกินกับอะไรก็อร่อยทำยำก็อร่อยนะ ทำยำอ่ะ ใช้ ซอสน้ำปลาเนี่ยอร่อยมากฉันจะบอกเลย เห็นปะเขาเริ่มเหนียวแล้วแค่ชั่วแป๊บเดียวเองเริ่มเหนียวแล้วเห็นไหม แบบเนี้ยกินกับหมูกรอบก็อร่อย ไปแกเลิศแล้วเจอแก